ถานการณ์ฝุ่นตอนนี้หลายพื้นที่ยังเกินค่ามาตรฐานอยู่นะครับ โดยเฉพาะเช้าวันนี้ครับพบว่าหลายจังหวัดปริมาณฝุ่นเกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดงด้วยครับ หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือครับยังคงถูกปกคลุมด้วยหมอกควันสีขาวในพื้นที่แบบนี้นะครับทำให้ปริมาณฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานทุกจังหวัด ล่าสุดเมื่อช่วง 5 นาฬิกาที่ผ่านมาผมไปเช็คข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษก็พบว่าพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นมากที่สุดในภาคเหนืออยู่ในระดับสีแดงหรือมีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็จะอยู่ที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยวัดปริมาณฝุ่นได้สูงสุดถึง 132 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาก็คือตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ 115 ตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูน 101 และตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ 95 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นี่ก็คือสถานการณ์ช่วง 5 นาฬิกาที่ผ่านมา ในจังหวัดที่เห็นอยู่นี้เป็นสีแดงนะครับก็คือคุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ
ค่ะ
และสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นเพิ่มสูงขึ้นนอกจากปัจจัยสภาพอากาศแล้วก็มาจากแหล่งกำเนิดฝุ่นที่มีมากขึ้น ถ้าเราไปดูข้อมูลจากจีสด้าระบุว่าเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไทยพบจุดความร้อนมากถึง 1,164 จุดครับ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาก็พบจุดความร้อน 869 จุดสปป.ลาวครับ 641 จุด สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา 499 จุด แล้วก็เวียดนาม 115 จุด ซึ่งกรณีจุดความร้อนของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ไทยเองเจอกับปัญหาหมอกควันข้ามแดนก็เป็นได้ครับ สำหรับจุดความร้อนในประเทศไทยนะครับพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าอนุรักษ์ พื้นที่เกษตร พื้นที่ชุมชนและอื่นๆครับ โดยจังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุดก็คือกาญจนบุรี ชัยภูมิ นครสวรรค์ และการเผาอย่างหนึ่งที่พบมากในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการเผาอ้อยครับ
ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็แสดงความกังวลเหมือนกันนะคะถึงสถานการณ์ฝุ่นพิษจากการเผาอ้อยเพราะว่าหลังจากที่เปิดหีบอ้อยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมผ่านไป 21 วันพบว่ามีการลักลอบเผาอ้อยก่อนตัดส่งเข้าโรงงานน้ำตาลมากถึง 2,300,000 ตันหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 25.70 จากปริมาณอ้อยกว่า 9 ล้านตันค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่าฤดูหีบอ้อยครั้งนี้จะมีปริมาณอ้อยสูงถึง 106 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนซึ่งมีปริมาณไม่ถึง 100 ล้านตันและหากลักลอบเผาไม่ลดแบบนี้ก็เท่ากับว่าปีนี้เราคนไทยทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะต้องเผชิญกับมลพิษทางอากาศทางวิกฤตมากขึ้นและอาจจะแรงที่สุดในรอบ 3 ปีก็ได้มีข้อมูลจากนักเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะที่ระบุว่าสัดส่วนการเผาอ้อยปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ 29.7 สูงกว่าปีก่อนค่ะนั่นสะท้อนว่าแม้จะมีการใช้เงินแก้ปัญหามากขึ้นแต่นโยบายยังด้อยประสิทธิผลส่วนข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ยังไม่เห็นนโยบายที่ทำให้ปัญหาลดลงค่ะ
สังเกตนะฮะเรามีมาตรการเช่น120 บาทใช่ไหมฮะซื้ออ้อยสดหรือหัก30 บาทในการรับซื้ออ้อยไฟไหม้แต่ข้าวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีมาตรการอะไรเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีมาตรการเราจะพบว่าสิ่งที่เราเห็นหลักๆเนี่ยจะเป็นมาตรการเช่นนะฮะเขาเรียกว่าไถกบตอซัง จะมีมาตรการบางส่วนแต่มาตรการเนี่ยออกมาเป็นขนาดเล็กมากหลักประมาณ 10,000 ไร่ 100,000 ไร่นะแต่ขนาดของการเผาข้าวเนี่ยเป็นหลักล้านไร่ เพราะฉะนั้นนโยบายของภาครัฐที่ออกมามันก็ช่วยระดับหนึ่งฮะแต่มันเป็นช่วยในสัดส่วนที่น้อยมากครับ
สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กก็มีความเสี่ยงที่จะรุนแรงมากขึ้นนะคะจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีมากขึ้นหลังโควิด -19 คลี่คลายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมในปี 64 เนี่ยผลกระทบจาก PM 2.5 มากถึง 1.37 ล้านล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 8.6 ของ GDP ค่ะ
ครับซึ่งเรื่องของการเผาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่การเผาอ้อยนะครับเผาตอซังข้าวเผาวัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้รวมถึงไฟป่านี่ก็เกี่ยวซึ่งไฟป่าเนี่ยมีการวิจัยมาชัดเจนครับว่ากว่า90%ขึ้นไปโอ้โหแทบจะร้อยละร้อยเลยนะครับส่วนใหญ่เกิดจากคนเนี่ยแหละครับไปจุด
ค่ะ ไปหาของป่า
ใช่นะฮะแล้วก็เนี่ยครับก็ทำให้เกิดสถานการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่แล้วไหนจะเรื่องของการเดินทางที่มากขึ้นจากการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 คือคนใช้ชีวิตปกติกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นก็เพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้สถานการณ์ฝุ่นในหลายพื้นที่เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ
แน่นอนค่ะภาครัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากขอความร่วมมือสิ่งที่เราทุกคนช่วยกันได้ก็คือ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าสวมใส่หน้ากาก
ครับ
N95 อันนี้จะช่วยป้องกันหรือว่าลดผลกระทบได้แต่เราก็ต้องยอมรับคุณผู้ชมบางคนไม่สามารถทำงานที่บ้านได้ไม่สามารถ work from home ได้หรือบางคนก็รู้สึกว่าการที่เราจะเอาเงินมาซื้อหน้ากาก N95 สักอันหนึ่งบางทีชิ้นหนึ่งประมาณ 45-50 บาท
คือมันแพงมากนะ
แพงมากคนหาเช้ากินค่ำ
ครับ
บางทีได้รายได้200 บาท300 บาทต่อวันจะเอาเงินไปซื้อหน้ากากเนี่ยมันก็ยากมาก